The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106 สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมนะครับ ดร.พีนะครับ เป็นประจำทุกวันศุกร์กับรายการ The Practical Life นะครับ ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106 นะครับ ก็บ่าย 2 โมงครึ่งโดยประมาณมารับชมรับฟังเรื่องราวดีๆนะครับ ที่จะหยิบยกมาพูดคุยกับเรา วันนี้ผมก็จะพาพวกเรามาพูดคุยกันในเรื่อง เชื่อว่าทุกคนใครๆก็อยากจะมีชีวิตที่ดีใช่ไหมครับ เรามาดูดีกว่าว่าถ้าเราอยากจะสร้างชีวิตที่เราอยากเป็นที่เราอยากจะมีได้เนี่ยภายใน1ปีมันต้องทำอะไรบ้างนะครับ ผมเองได้มีโอกาสนะครับ ได้เห็นข้อมูลบางอย่างที่น่าสนใจนะครับ ก็มีการแชร์กันมาในโลกออนไลน์นะฮะเขาพูดถึงเรื่องว่าเราอยากจะมีชีวิตในรูปแบบที่เราอยากได้ภายใน1ปีเนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็เลยเอามาแลกเปลี่ยนให้พวกเราได้เห็นกันดูดีกว่าว่า สิ่งที่เขาบอกมาจากขั้นตอนที่เขาแนะนำเนี่ยมันมีความเป็นไปได้จริงหรือเปล่านะครับ อยู่ในช่วงสุดท้ายโค้งสุดท้ายของปีแล้วเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ถึงไหนกันแล้วนะครับ มีอะไรบ้างที่ยังเหลืออยู่ที่ยังไม่ได้ทำมีอะไรบ้างที่อยากทำแล้วอยู่ครึ่งๆกลางๆยังไม่เสร็จสักทีเนี่ยอันนี้ก็ต้องมาดูเหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เรายังมีโอกาสอีก ยังมีปีหน้าให้ว่ากันใหม่อีก แต่จริงๆผมก็ไม่อยากให้พวกเราคิดในมุมนี้นะว่าเรามีปีหน้าว่ากันใหม่อีก เดี๋ยวพอเราคิดแบบนี้ได้เนี่ย ทุกๆปีเราก็จะมอบตัวแล้วก็พูดแบบนี้กันทุกปี เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยลองมาดูวิธีการที่ผมจะเอามานำเสนอดูก็แล้วกันว่าไอ้7วิธีนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตเราได้ในแบบที่เราต้องการภายใน1ปีได้จริงหรือเปล่านะครับเรามาดูนะครับ วิธีแรกนะฮะเขาบอกว่าก่อนจะเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยมันก็ต้องมีจุดเริ่มต้นก่อนนะครับเขาพูดถึงเรื่องของการทำ Life Audit ความหมายก็คือว่าขั้นตอนนี้มันเป็นขั้นตอนที่ผมว่ามันเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยเรามีอะไรอยู่ในมือบ้าง อะไรอยู่ในมือเนี่ยมันก็มีหลายมิตินะครับ อย่างเขาแนะนำว่ามันควรจะเป็น8 area นะที่เราควรจะต้องกำหนดจุดตั้งต้นก่อนนะครับ จุดตั้งต้นก็คือ baseline นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพ การเงินความก้าวหน้าหรือ personal development ของตัวเองนะครับ เรื่องอาชีพ เรื่องความสัมพันธ์ เรื่องของการดูแลตัวเอง เรื่องของที่บ้านนะชีวิตที่บ้านแล้วก็เรื่องของ free time หรือว่าเวลาที่เราต้องการอิสระที่เราต้องการนะครับเขาบอกงี้ว่าไอ้ทั้ง8เรื่องในชีวิตนี่แหละ8 dimension นี้แหละเราต้องรู้ก่อนว่าวันนี้เราเป็นอย่างไรนะครับ กลับมาทบทวนกันนิดหนึ่งปีนี้เราเป็นอย่างไร แล้วดูซิว่าสิ่งที่เราอยากได้ ให้มันดีขึ้นใน 8 ด้านนี้มันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตรงนี้แหละมันก็จะทำให้เรามองเห็นว่าแกลบของแต่ละเรื่อง มันมีช่องว่างขนาดไหนที่เราต้องเติมเต็มนะครับ นี่เป็นขั้นตอนที่ 1 ที่ผมเห็นด้วยนะ เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ย เวลาเราตั้ง โจทย์ตั้งใจจะทำอะไรก็แล้ว แต่เรากลับไปลืม ว่าสถานการณ์ปัจจุบันเราเนี่ย มันอยู่ตรงไหนเราไม่รู้ไง พอเราไม่รู้ปุ๊บการตั้งที่มันไกลมาก หรือการตั้งที่มันใกล้เกินไปเนี่ย มันก็มีผล มันอาจจะไม่ฟินก็ได้ ถึงสำเร็จเร็วได้เร็วแต่ไม่ใช่ หรือ ดูแล้วเหนื่อยทำแล้วไปไม่ถึงแน่ๆ ก็เพราะว่า สถานการณ์ปัจจุบันมันห่างมากกับเป้าที่เราอยากจะไปนั่นเองนะครับ อันนี้พอเราได้baseline นะครับ สถานการณ์ทั้ง 8 dimension ไม่ว่าจะเป็นทวนกันอีกนิดนึงนะครับ เรื่องของสุขภาพ การเงิน personal development ความก้าวหน้าในอาชีพการงาน ความสัมพันธ์นะครับ การดูแลตัวเอง เรื่องของชีวิตครอบครัวที่บ้านนะครับ แล้วก็เรื่องของเวลาส่วนตัวที่เราต้องการ หรือเวลาที่เราต้องการที่จะมีอิสระในการทำเรื่องอื่นที่นอกเหนือจากการทำงานนั่นเองนะ ลองดูว่าเป็นยังไง และกำหนดดูว่า เราอยากได้เป้าหมายอย่างไรนะครับ ไปกันสู่ในขั้นตอนที่ 2 เขาบอกว่า เป้ามีแล้ว baseline มีแล้วเนี่ย แต่มันจะไปต่อได้มันก็คือเราต้อง shift mindset ของเราด้วยนะครับ mindset เขาบอกงี้ว่า คือพอเราเติบโตมาอยู่ในช่วงที่ทำงานแล้วเนี่ยอยู่ในสังคมทำงานน่ะมันก็มีแนวโน้มที่เรามักจะคิดว่าเรา ไม่มีความสามารถในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้ เกิดขึ้น เป็นเนืองๆนะบางทีมันก็แวบไปแวบมาทำให้เราขาดความมั่นใจ ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองนะครับ ดังนั้นเขาบอกว่า เราต้องเปลี่ยนมุมมองนี้นะครับ ให้มองว่า มันมีความเป็นไปได้นะครับ คราวนี้จะทำยังไงให้มันมีความเป็นไปได้ล่ะ บางที เราก็ไม่ได้เป็นคนมั่นใจในเรื่องเหล่านี้มาก่อนนะครับ แล้วพอจะคิดถึงเรื่องนี้ทีไรมันก็หนีไม่พ้นมีความคิดลบๆ เกิดขึ้นเป็นธรรมดานะครับ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา process เนี้ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็อย่าไปมองว่า ความคิดลบเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ดีนะครับ บางแง่มุมมันก็เกิดขึ้นเพราะเรามีประสบการณ์ไม่ดีมาก่อนนะครับ เขาบอกว่า ให้เราถามตัวเองให้ชัดเจน อีกครั้ง บ่อยๆว่า ถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ความคิดลบๆเหล่านี้ถ้ามันยังไม่เกิดจะไปคิดถึงมันทำไมนะครับ ผมก็มีเพิ่มเติมให้อีกแล้วกัน ก็คือว่าการที่เราจะ shift mindset ได้เนี่ยมันอยู่ที่เราเองก็ต้อง ไปอยู่ รอบล้อม กับสิ่งดีๆด้วย อาจจะต้องมีการมองถึงว่าใครบ้างที่เคยเป็นแบบเราแล้วเขาเปลี่ยนแปลงได้นะครับ อาจจะต้องหาตัวอย่าง บุคคลตัวอย่างเป็นตัวต้นแบบในการยึดเอาไว้ด้วย ใช่ครับมันเป็นเรื่องยาก เพราะว่าถ้าเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันไม่ดี มันก็จะมีผลกระทบ ต่อทัศนคติและมุมมองอยู่แล้วแหละ แต่การหาคนดีๆสักคนให้เป็นแรงผลักดันหรือเป็นที่ยึดเหนี่ยวเนี่ยมันก็ช่วยได้นะครับ หรือหาหนังสือดีๆ ผมเชื่อว่าถ้าเราอ่านหนังสือ เป็นคนชอบอ่านหนังสือและรักการอ่านพอสมควรเนี่ย mindset จะ shift ได้ง่ายกว่าคนที่ไม่รักการอ่านนะครับ แนะนำว่าลองไปอ่านหนังสือเกี่ยวกับเรื่อง mindset ดีๆ ทัศนคติดีๆเนี่ยมีเยอะให้เลือกมากมายนะ ก็ถ้าอ่านพวกนี้บ่อยๆมากขึ้น ในหนังสือมันจะมีตัวอย่าง มีวิธีการ มันจะทำให้เราเนี่ยกล้า ก้าว กล้าเปลี่ยนได้ง่ายเช่นกันนะครับ ข้อที่ 3 เขาบอกว่าเราต้องสร้าง vision ของเรานะครับ ความหมายของการมี vision ก็คือ มันต้องเคลียร์ มันต้องชัดเลยว่าไอ้6หรือ 7 หรือ 8 dimension ที่ยกตัวอย่างไปตั้งแต่ในขั้นตอนแรกเนี่ย เราต้องการมันเป็นยังไงนะครับ มันต้องมีภาพในหัวให้เห็นนะครับ หรือภาพให้เห็นด้วยสายตาเลยว่า นี่แหละสุขภาพแบบนี้เราอยากได้ นี่แหละฐานะการเงินที่แบบที่เราอยากจะเป็น นี่แหละชีวิตในครอบครัวที่เราอยากจะมี นี่แหละเวลาส่วนตัวที่เราอยากจะได้อย่างเงี้ย มันต้องมีภาพออกมาชัดเจนนะครับ มองเห็นเป็นภาพได้ เป็นเป้าหมายที่จับต้องได้ มองแล้วมีความเป็นไปได้นะครับ พอคำว่าเป็นไปได้มันเกิดขึ้นในสมองเราเนี่ย อุปสรรคที่เกิดขึ้นระหว่างทางมันก็จะง่ายในการก้าวข้ามผ่านไปได้นะครับ แล้วเขาบอกงี้ว่าการที่เรามีภาพในหัว มีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ย มันจะเท่ากับการสร้าง passion เพื่อจะเปลี่ยนความต้องการหรือความฝันที่เราอยากมีให้มันมีโอกาสเป็นจริงได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ นี่มันเป็นกระบวนการที่ผมว่าทุกคนก็น่าจะพอเห็นภาพนะ ถ้าอย่างนึกถึงเวลาเราอยากมีอยากได้อะไรสักอย่างหนึ่งอยากจะซื้อ สมมุติเราอยากจะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ ไปเล็งไว้ละ iPhone 15 เนี่ยอยากได้มันมากเนี่ยภาพในหัวมันชัดว่าเราอยากได้ iPhone 15 แล้วเราก็จะพยายามทำทุกอย่างหาเหตุผลนานาประการนะครับ มาสนับสนุนไอเดียว่าเราควรจะต้องซื้อ iPhone 15 เนี่ยหลักการมันก็คล้ายๆกันสมองก็เป็นแบบนี้เช่นกันพออยากได้สมองพอสมองอยากได้ iPhone 15 สมองก็จะยอมรับเหตุผลทั้งๆที่เหตุผลมันอาจจะไม่ make sense ก็ตาม สมองก็จะช่วยหาวิธีการผ่อนแบบไหนใช้อะไรจ่ายดี มีวิธีการไหนเพื่อจะได้เงินมาเพื่อไปซื้อมันเป็นต้น แค่เราใช้หลักการเดียวกันนะครับ มาใช้กับสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อชีวิต มันก็จะทำให้เราก้าวหน้าและคืบหน้าได้เช่นกันนั่นเองนะครับ ไปกันต่อนะครับกับขั้นตอนที่ 4 นะครับ หลังจากที่มีความชัดเจนของ vision แล้วนะครับ mindset เราก็ shift แล้วนะครับเราก็ต้องมาเข้าสู่การทำ daily นะครับทำชีวิตประจำวันของเราเนี่ยให้มันเป็นไปตามแผนการนั้นด้วยนะครับเขาบอกว่านี่ผมก็เห็นด้วยนะ เส้นทางหรือ road map ในการเริ่มต้นจนไปถึงสิ้นจุดสิ้นสุดหรือเส้นชัยเนี่ยมันต้องเริ่มต้นจากการเดินทางทีละนิดทำวันละนิดวันละหน่อย แต่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหลักการมันก็เหมือนกับ หนังสือหลายๆเล่มที่พูดไว้นะครับ ว่าถ้าเราอยากจะปรับเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้น มันก็ต้องเริ่มจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเดิม สร้างพฤติกรรมใหม่ที่ดีขึ้น ค่อยๆมาแทรก ค่อยๆมาทดแทน แต่ถ้าหักดิบเอาพฤติกรรมใหม่มาทำเลย โดยเลิกพฤติกรรมเก่าที่เราเคยทำมาเนิ่นนานอันเนี้ยแนวโน้มมันจะล้มเลิกได้ง่ายกว่านะครับ ดังนั้น มันต้องเริ่มปรับเปลี่ยนทีละนิด ถ้าใครอยากจะรู้วิธีการว่าทำอย่างไรลองไปดูได้นะครับ ในหนังสือ Atomic Habit ก็ได้นะครับ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทีละเล็กทีละน้อยเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็บรรลุเป้าหมายได้อย่างยั่งยืนมากกว่าเป็นต้นนะครับ ก็ถึงแนะนำว่า อย่าหักดิบ ให้เปลี่ยนตัวเองทีละนิด ทดแทนพฤติกรรมใหม่ที่ดี กับพฤติกรรมเก่าที่มีอยู่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะเติบโตแบบก้าวกระโดดแบบที่เราไม่รู้ตัวได้เองนะครับ ในขั้นตอนที่5นะฮะ เขาบอกว่าเพื่อให้การปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ไปสู่เป้าหมายได้ไวมากยิ่งขึ้น และอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น มันต้องสร้างสิ่งแวดล้อมใหม่ ให้เหมาะสม กับสิ่งที่เราอยากจะมี กับสิ่งที่เราอยากจะเป็น กับสิ่งที่เราอยากจะได้ด้วยนะครับ เช่น อาจจะต้องปรับสิ่งแวดล้อมนะครับ ให้มันเอื้อ ให้มันส่งเสริม ให้เราเนี่ยคิดบวกมากขึ้น ให้เรามองภาพความเป็นไปได้ให้มันมีในหัวมากยิ่งขึ้นนะครับเขาบอกว่า ง่ายๆนะครับ ก็คงต้องกลับมาดูเหมือนตอนที่เราทำ Life Audit นั่นแหละ รอบตัวเราเนี่ยมีคนที่มันสร้างให้เราเป็น negative person เยอะไหม มีคนชอบทำให้เราคิดลบเยอะหรือเปล่า มีอะไรเป็นตัวกระตุ้น หรือเป็นแหล่งให้เกิดการคิดลบเนี่ย อันนี้ก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงนะครับ แล้วก็ให้มองหาสังคม สิ่งแวดล้อม คนก็ได้ครับ กิจกรรมก็ได้ที่ส่งเสริมให้เราเนี่ยคิดบวกนะครับ แล้วก็พยายาม เชื่อมั่นในตัวเองให้เชื่อผลลัพธ์จากการลงมือทำ อย่าเพิ่งเชื่อกับสมมุติฐานหรือความเชื่อใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นใครบอกก็ดีนะครับ ว่าเรื่องนี้มันยาก เรื่องนี้เป็นไปไม่ได้หรอกสำหรับเราอย่าเพิ่งเชื่อ ให้เราพิสูจน์ด้วยการลงมือทำ แล้วถ้ามันออกมาดีหรือไม่ดีตรงนั้นแหละ มันจะเป็นตัวบอกเองนะครับ ข้อที่6นะฮะ ให้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆบ้างนะครับ เพื่อเป็นการรับคมรับมีดในสิ่งที่เรามีนะ จริงๆมันก็ใช่นั่นแหละ ถ้าเราจะไป รบสู้รบปรบมือนะ เพราะว่าสังคมของการทำงานมันคือสังคมที่มันมีการแข่งขันแบบที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราจะอาศัยแค่ทักษะเดิมๆ ความเชี่ยวชาญเดิมๆมันอาจจะไม่พอนะครับ อาจจะต้องมีการปรับปรุง เหมือนที่เราเคยได้ยินนะ reskill upskill พวกนี้มันก็จะต้องมีการ ทำควบคู่กันไปด้วย ของใหม่ก็ต้องเติม ของเก่าก็ต้องรับคมให้มันคมมากยิ่งขึ้นนะครับ เขาถึงแนะนำว่า ให้แบ่งเวลานะครับ อย่างน้อยต้องมีบ้าง ไม่มาก ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีน้อยให้กับเขาน้อย แต่ทำทุกวันนะครับ ในแต่ละวันเพื่อพัฒนาทั้ง Reskill Upskill กับเรื่องที่เราต้องการ แต่ทั้งสองเรื่อง Reskill และ Upskill มันต้องเกี่ยวข้องกับเป้าหมายที่เราจะไปด้วย ถ้าทำแบบนี้ได้เนี่ย กระบี่เราเนี่ยก็จะคมกริบ แถมเราก็จะมีอาวุธใหม่ๆ เพิ่มขึ้นในตัวอีกมากมายไปด้วยนะครับ ผมชอบตรงนี้นะ คนเก่งไม่น่ากลัวเท่ากับคนขยันนะครับ คนขยันก็ไม่น่ากลัวเท่ากับคนที่ขยันแล้วก็ลงมือทำอย่างมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าความต่อเนื่องคือคีย์หลักที่สำคัญกับทุกๆเรื่องที่จะนำพาไปสู่ความสำเร็จนั่นเองนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เขาก็บอกว่าชีวิตมันจะประสบความสำเร็จ มันก็คือเหมือนกับการวิ่งมาราธอนนะ เส้นทางที่วิ่งระหว่างทางเราก็สามารถ enjoy ระหว่างทางกับมันได้นะครับ ไม่ต้องรอให้มีความสำเร็จเกิดขึ้น อย่างเดียวนะครับ เขาบอกว่าโมเมนตัมเนี่ย ของการเปลี่ยนแปลงตัวเองมันเป็นเรื่องสำคัญ ทุกๆการเปลี่ยนแปลงวันละเล็กวันละน้อย ขอบคุณชื่นชมกับมันได้นะครับ อย่าไปรอต้องตอนที่มันสำเร็จแล้ว 100% ถ้ารอแบบนั้น 100% เนี่ยไม่รู้มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ด้วย แล้วก็บางทีมันอาจจะเหนื่อยก่อน ระหว่างทางแล้วก็เลิกทำไปก็ได้นะครับ เขาถึงบอกว่าจุดสำคัญก็คือเหนื่อย พักได้แต่อย่าหยุดที่จะลงมือทำแล้วก็อย่าลืมชื่นชมความสุขระหว่างทางไปด้วยก็แล้วกันนะครับ ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามฟังกันนะครับ วันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ติดตามกันได้ครับกับ The Practical Life ทุกวันศุกร์บ่าย 2:30 นโดยประมาณที่นี่ FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวครับ สวัสดีครับ
The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106